จะเริ่มรำคำกลอน สุนทรการเชิญฟังสารชมคลองคันลองใส ชื่อมหาสวัสดี ชี้ชมไพร จะเที่ยวทองลองคันไหล ในนางที
คติชนวิทยาก็คือการศึกษาพิธีกรรม ตำนานนิทานเพลงความเชื่อนะครับ แล้วก็ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้เข้าใจความคิดของมนุษย์ แล้วก็ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ทีนี้จะมีวิชาที่ เป็นการ integrate องค์ความรู้หลากหลายสาขา เรียกว่าวิชาบูรณาการภาษาและวรรณกรรมไทยเพื่อการพัฒนาเนี่ยนะครับ โอเคแม้เราจะเป็น pure science ทำอย่างไรให้นักศึกษามหิดลที่เรียนหลักสูตรทางด้านมนุษยศาสตร์เนี่ย รู้ว่าเมื่อเอาความรู้ไปแล้วเนี่ยจะไป integrate เข้ากับสาขาอื่น เอาไปใช้ให้เป็นรูปธรรมได้ยังไง ก็เลยเกิดวิชานี้ขึ้นมาว่าเราจะต้องเอาภาษาไทยไปบูรณาการกับศาสตร์ต่างๆ เพื่อสร้างเป็น innovation ขึ้นมา เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องบอกสังคมเหมือนกันว่าเรียนภาษาไทยไปทำอะไร ไม่ใช่แค่ไปเป็นครู เรายังสามารถที่จะสกัดร่องรอยภูมิปัญญาในโลกโบราณ มาคุยกับคนในโลกใหม่ ด้วยองค์ความรู้แล้วก็ศิลปะการใช้ภาษาของเราได้ เนื่องจากว่าทำมา 10 ปีแล้วเนี่ยก็จะมีโครงการหลากหลายโครงการหลายรูปแบบ สร้างสื่อการเรียนการสอน สร้างสื่อเพื่อการสร้างความเข้าใจบางอย่าง เช่นบอร์ดเกมที่จะเล่าตำนานพญากงพญาพาน เพื่อที่จะช่วยผู้ป่วยโรคซึมเศร้า การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ท้องถิ่นต่างๆ ที่เป็น OTOP
หนูเลือกการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่สวนผลไม้คุณลุงบุญเลิศป้าแจ๋วค่ะ นอกจากมีส้มโอที่ดังในสวนป้าแจ๋วแล้วก็มีเมี่ยงคำบัวหลวงด้วยที่เป็นชื่อของที่นี่ค่ะ ป้าก็มีทำชาเกสรดอกบัวอบแห้ง ซึ่งป้าแจ๋วจะขายเป็นกระปุกนะคะ ก็สามารถเอาไปต้มกิน แต่ว่ามีอยู่แค่นั้น แล้วพวกหนูก็เลยบอกว่าทำไมป้าแจ๋วไม่ลองพัฒนาให้รูปแบบทานง่ายมากขึ้น ก็คือนำที่อบแห้งหรือว่าแบบใส่ขวดแล้วดื่มได้เลยให้ป้าแจ๋วไปแปรรูปใหม่อะค่ะ ก็เลยกลายเป็นน้ำชาเกสรดอกบัว แล้วก็มีต่อยอดจริงๆอีกตัวหนึ่งก็คือชาเกสรดอกบัวบดผงค่ะ ที่มันจะใส่ถุงชาแล้วก็แบบจุ่มน้ำร้อนแล้วก็3นาทีดื่มได้เลยอย่างนั้นก็มีค่ะ ผลตอบรับดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเราทำแบบประเมินไปด้วย ก็คือขายเสร็จก็ บอกผู้บริโภคว่ารบกวนตอบแบบประเมินให้หน่อยก็สุดท้ายก็อยู่ในเกณฑ์ดีมากค่ะ
ทาง Mahidol ก็บางทีมีอะไรแลกเปลี่ยนก็จะเอามาให้ตลอดบางทีบางครั้งอ่ะคนแก่กับเด็กเนี่ยมันคิดคนละทางจริงไหมคะ เราคิดไปทางนึงเด็กคิดไปทางแต่เราต้องวิเคราะห์เดี๋ยวของเขาคิดแล้วเป็นยังไงต่อไปแต่ตอนนี้เราจะเอาความคิดของเราเนี่ยยากแล้ว เราบอกพูดได้เต็มที่เลยลูก ข้อติเตียนได้หมดลูกไม่ต้องนะป้าไม่ชอบยอนะ เราก็พูดอย่างนี้
ตอนแรกหนูปิดความคิดของตัวเองว่าคนในชุมชนจะ คุยยากแน่นอน แล้วก็อาจจะความคิดล้าหลังล้าสมัยอาจจะคุยกันคนละภาษา แต่ปรากฏว่าพอมาทำงานนอกจากป้าแจ๋วแล้วคนในชุมชนสารดินทุกคน น่ารักมากเลยค่ะ เหมือนเอ็นดูพวกหนูเหมือนลูกเหมือนหลานคนนึง แล้วก็ ยอมรับความคิดของพวกหนูได้ แล้วหนูก็ยอมรับความคิดพวกเขาเหมือนกัน คือเหมือนมาปรับใช้อะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจด้วยได้ความภูมิใจด้วยค่ะ ที่มันตัดความคิดของเรานั้นทิ้งไป แล้วก็มี mindset เรื่องนี้ด้วยคือหนูคิดว่าป้าแจ๋วขายถูกเกิน อะไรแบบนี้ค่ะป้าแจ๋วเขาก็สอนว่าเนี่ยจริงๆบางทีอ่ะเราก็อยากให้ลูกค้าได้ความสุขจากรสชาติอาหารด้วย แล้วก็ในรายจ่ายที่พอเหมาะพอสมแบบไม่ได้ที่ต้องแพงเกิน ก็เหมือนเปลี่ยนไปเลยว่าจริงๆเราก็แบบ ไม่จำเป็นที่จะต้อง ใช้เงินอะไรมากขนาดนั้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็อยู่ด้วยน้ำใจกันมากกว่า
ที่น้องๆเข้ามาช่วยทำรูปแบบให้มันทันสมัยให้มันตอบโจทย์วัยรุ่นขึ้นอย่างเช่นสบู่ เขาทำให้เขาไปสั่งหล่อบล็อกให้เลย แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็มานวัตกรรมกระป๋องถ้าเป็นเราก็แค่นี้ก็พอแล้วถูกด้วยแต่ความจริงบอกว่าพี่ไม่ได้ พอถึงอย่างเงี้ยมันไปให้อีกระดับหนึ่งไม่ได้ต้องอย่างนี้เราก็ฟังเขาแล้วก็โอเค คือเวลาปีใหม่อ่ะขายดีมาก เพราะว่าเวลาวางปั๊บเนี่ยค่ะมีโบผูกให้ก็ซื้อเลย มุมมองของเขากับของเราต่างกัน ด้วยวัยด้วยเราอาจจะอยู่กับที่แต่เขาว่าไปนู่นไปนี่เขาจะเห็นอะไรที่แปลกเขาก็ความคิดเด็กๆอะเนาะใช่ว่าไม่ดีนะดีมากถึงบอกว่าพอเราเด็กเข้ามาช่วยงานเนี่ยไม่เคยปฏิเสธเลยเราได้มุกของเขาหรือว่า ความแปลกใหม่ของเขาได้เยอะมาก
พูดจริงนะคะไม่ใช่ว่าชื่นชมเยินยอต่อนะไม่เยินเขาสอนเด็กดี เป็นมารยาทที่ดีเชื่อไหมยังไม่เคยผิดหวังกับเด็กมหิดล
ของที่มหิดลเนี่ยนะคะคือจริงจังมากตั้งใจจริงจังทำเป็นเรื่องเป็นราวเขาละเอียดมากมีแต่งกลอนมีอะไรให้มีทำบาร์ QR code ให้เขาน่ารักมาก
ถามว่ามันคงไม่ใช่เป็นได้ของที่มันดีที่สุดเพราะ masterpiece เนี่ยเรามีเวลาสร้างอีกเยอะ แต่ว่าขอให้สิ่งเหล่านี้มันทำแล้วรู้สึกว่าเราได้รู้จักทำอะไรเพื่อใครโดยที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของวิชาแล้ว
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน